รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดยกทปส สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show Celeb Talk นะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะพี่นุ่นรุ้งทอง แต่นั่นคือชื่อเก่าค่ะ ชื่อใหม่นะคะก็คือคุณดารัณทิตกวินนะคะหรือพี่นุ่นต้องบอกว่าโรคสำหรับผู้หญิงก็คือมะเร็งนะคะมะเร็งเต้านมเป็นอะไรที่เราได้ยินบ่อย แต่ไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเกิดขึ้นกับเรา แต่มันเกิดขึ้นกับพี่นุ่นค่ะและต้องบอกพี่นุ่นเป็นคนที่เข้มแข็งจริงๆนะคะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ด้วยรอยยิ้ม เดี๋ยวเราดูกันหน่อยนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง คุยกันกับพี่นุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สดใสมากพี่
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้โอเคทุกอย่าง
โอเคทุกอย่างค่ะ ก็คือเราก็ follow มาตอนนี้ สาม ปีละนะคะก็เขาบอกว่าระยะเวลาเนี่ยห้าปีสบายใจสุดก็ลุ้นกันต่อไปอีก
อืม อ๋อฮะ
สอง ปี แต่ว่าณวันนี้ก็คือสบายๆค่ะ
อือคือคือที่พี่เป็นคือมะเร็งเต้านม
ใช่ค่ะมะเร็งเต้านม
คือย้อนย้อนไปหน่อยได้ไหมว่าตอนนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเรา
คือจริงๆแล้วอ่ะในเราเรามีความเชื่อในเรื่องของว่าผู้หญิงในหน้าอกหรือว่าในมดลูกก็แล้วแต่อะไรเงี้ยคงไม่มีใครราบเรียบเสมอแบบสวยงามใช่ไหมคะก็คงมีเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นก็เลยอาบน้ำไปจับไปคลำไปโอ้มีบ้างโอเคมันคงเป็นแบบไม่ได้อันตรายอะไรมันมีอยู่วันหนึ่งสัมผัสเดิมนะแต่มันดันมีมีลิขิตให้แบบไม่สบายใจอ่ะ
อืม ค่ะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงพี่
มันเป็นมันมันคือเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันใหญ่ขึ้นเออเมื่อวานก็จับว่ามันใหญ่แต่วันนี้ทำไมมันใหญ่เริ่มมีคำถามว่าทำไมมันใหญ่ขึ้น
มันเป็นก้อนแข็ง
แรกสุดมันจะเป็นเม็ดเล็กๆค่ะเล็กๆแล้วก็ที่เราจับคลำไปนู่นนี่นั่นพอวันหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้น
กว่าเดิมอืม
กว่าเดิมไม่สบายใจมากๆก็เลยเริ่มแบบว่างั้นใช้วิธีไปตรวจร่างกาย
มัน check up ปกติ
เดี๋ยวมันมีเมมโมแกรมใช่
ค่ะ
ท้ายสุดแล้วคุณหมอก็บอกว่ามันไม่สวยอะถ้ามันไม่สวยมันต้องดูยังไงต่อมันหมอเจาะขอเจาะได้ไหมก็วันนั้นเลยค่ะหนึ่งสัปดาห์ผ่านมาก็นัดไปไปฟังผลนะคะคือคุณหมอเขาก็พูดกับเราแม้กระทั่งว่าใจเย็นๆนะคะมันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเลยค่ะคือเราตรวจสองข้างค่ะมันมีก้อนเนื้อสองข้างไอ้ข้างหนึ่งเนี่ยไม่เป็นแต่อีกข้างหนึ่งคือข่าวร้ายก็คือเป็นอะไรเงี้ย
อืม ข่าวดีคือข้างนี้ไม่เป็นข้างนี้เป็น
พอ อืมแล้วบอกเอามาเลยค่ะทั้งข่าวดีข่าวร้ายเอามาเลยค่ะเลยเขาก็บอกว่าอืมเดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆฟังนะคะวันนี้คุณดารันอาจจะหูอื้อไม่อื้อค่ะจะบอกอะไรก็บอกมาคืออย่ามาอั้นแบบนี้เราไม่ชอบใจร้อนก็บอกอะค่ะพอบอกมาเราก็แบบก็อึ้งนะเอายอมรับแต่แต่มันเป็นความอึ้งที่แบบบอกเรามาสิว่าเราต้องทำยังไงต่ออ๋อรู้แล้ว
ใจร้อนใจร้อน
รู้แล้วรับได้
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้แล้วโอเคเข้าใจเป็นก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย
โห
รู้สึกแบบนั้นรู้สึกแบบนั้นเพราะเรามั่นใจว่าเราเดินมาหาหมอเราไม่ได้คลานหรือว่าเราไม่ได้นอนเตียงมา
อ่าฮะ
เราไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวด
ฉันยังโอเคอยู่
เอาอะชีวิตฉันไม่เคยเจ็บเท่ากับอีที่มาเจาะฉันเนี่ย <laughs>
อันนั้นเจ็บสุดละ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ผลตอนนั้นของพี่เป็น stage ไหนยังไงคะคุณหมอมีอธิบายไหม
เป็น stage สองค่ะแล้วก็เป็นประมาณก้อนคือทุกอย่างมันจะมันจะอยู่ที่ขนาดแล้วก็แล้วก็ขั้นใช่ไหมคะ
อือฮึ ใหญ่ใหญ่แค่ไหนคะตอนนั้น
เกือบสามเซน
อืม
สองเซนกว่า
อยู่ stage สองซึ่งมันมีประมาณสักประมาณสี่
ใช่
stage ป่ะคะสี่ขั้น
ใช่มันก็จะมีแบบว่าระยะสอ่าสี่นี่คือสุดท้ายแล้วระยะสุดท้าย
เออแต่สองก็โอเคก็ก็ฟังดูมันกลาง
สองก็ถือว่ากลาง สองก็น่ากลัวแล้วมันยังน่ากลัวไปตรงที่ว่าเป็นเชื้อแบบไหนมะเร็งแบบไหนอีกมันแยกแยะไปอีกว่าตัวตัวเขาเรียกว่าตัวร้ายกับตัวไม่ร้ายตัวโดดกับตัวไม่โดดพี่เป็นตัวร้ายแล้วก็ตัวโดดนะคะ
ๆดุไม่ดุ โอ้
พี่ว่าการหย่าการการที่ครอบครัวมันไม่ได้สมบูรณ์เนี่ยมันเกิดปัญหามันเกิดอุปสรรค มันก็ร้ายแรงจริงๆที่ผ่านมาก่อนเป็นโรคมันก็ถือว่าร้ายแรงที่สุดแล้วนะ
อืมค่ะ
แต่มันไม่จบแฮะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเราแบบผ่านไอ้ตรงร้ายแรงมาเรายังเดินได้อันนี้ร้ายแรงจะขั้นกว่าเหรออีกแบบแล้วกันก็ต้องเดินได้สิวะ
อ่า เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพอจะทราบแล้วนะคะว่าพี่นุ่นเนี่ยไปเจอมะเร็งเต้านมระยะที่สองได้ยังไงดังนั้นสาวๆดูไว้นะคะเวลาอาบน้ำไม่ใช่อาบเพลินๆนะคะเช็คร่างกายด้วยส่วนครั้งต่อไปค่ะใน Young at Heart Show Celeb Talk เราจะคุยกับพี่นุ่นต่อว่าพี่นุ่นจะมีวิธีการรักษาตัวเองอย่างไรส่วนวันนี้ขอบคุณพี่นุ่นมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ